เฉยดูก็ไม่ติด
คุย
กูใส่หูฟังถูกด้านป่ะวะเนี่ย
จะรู้มึงไหมเนี่ย
ถูกแล้ว
อียังปัดไอ้สัส
เล่นโกลแล้วกัน
เดี๋ยวหมอกูไม่มาวอร์มิดเดอร์โอเค อ้าวไอ้เฮียกระบีดาบไปเลยละกันนี่ตัดเอามึงจะขึ้นก็ขึ้นไป
อ๋อได้ไม่ใช่ปัญหา
กูไปเล่นมิดให้
เด็กฝรั่งแม่งแรปแข่งกัน แล้วแม่งเปิด สี่บาร์แรกแม่งบอกว่า กูมี$60มึงแม่งไม่มีสักดอลลาร์ กูมีเครื่องเกมเพย์3เพย์4 Xbox One Xbox 360มึงไม่มีเฮียอะไรกูอยากเล่นเฮียอะไรกูก็ได้เล่น อีกฝั่งหนึ่งแม่งตอบมาเดี๋ยวพ่อกูมี GTR
เอ้ยมา แม่งมาถึงแม่งปามีดใส่กูเลยไอ้เหี้ย มาสามตัว
มิดตัว
เท่าที่ดูเมื่อกี้ เท่าที่ดูเมื่อกี้นะมีสามตัว โอ้ยเชี่ยเขายัดกูเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวหน้าไปอยู่นู่นเหรอ
City City.
เออเขายัดกูเลยเขาไม่ยัด
スパイクを設置。
Ali, Ali, Ali. Ali, Ali, Reyna.
Eh, City.
Can you hear me?
回復するわ。
Thank you. เฮ้ยทีนี้คุยกันรู้เรื่องเลย
มันเหมือนไอ้โบโบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
What the fuck City?
อย่า
Behind you.
最後の一人だ。
อุ้ยโอ้โหหลังกูไอ้สัตว์
บอกแล้วนะ
Nice try.
ไม่กูบูทไปเคลียร์อีกตัวนึงอยู่หายไปเลย
อืม
ยิงไป90เลยนะ
さあ行きますよ。
พวกวิ่งยัดกูเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
กูบูทขึ้นเอ้ยบูทลงไปเคลียร์อีกตัวนึง
ここだよ。
อ้าวชิบหายที่ทุ่ม
ここだよ
พี
UP เลยวะ
บีบ
มึงยังเล่นบีดอยู่อีกเหรอ
ใช่
เฮียกูไม่ได้เล่นเลยไอ้สัตว์
ส่วนมากก็เลิกหมดแล้วเหลือกูกับพี่ฟิล์มที่ยังเล่นอยู่
จบนี้โหลด Roblox มาเล่นกันดีกว่าเพราะ
ไม่ได้ต้องพากูลงไปเรื่อยๆก่อน
ลงไปเรื่อย
มาหนึ่ง
ลงมาเรื่อยๆมันต้องขึ้นไม่ใช่เหรอ
เจ็บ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  เจ็บสัตว์เลยอ่ะ
บายปืน
เพื่อนเราโดน
มันบายปืน
ควายเอ้ย
スパイクを設置。
เข้าไม่ได้
เอาไม่ได้มันดัก
เปลี่ยนที่
เจ็บเจ็บหนึ่ง ไอคาโยเลยน่ะลบเจ็บ ไม่รู้เหลือเท่าไหร่
残念ね。
敵残り1名、最後の1人だ。
โอ้ โหไอ้เหี้ยอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอ้ fuck sorry boy
It's okay, bro.
นี่ดีว่ะ
ได้ยินไม่ชัดว่ะมันบอกว่าอะไร
ดีกว่าไอ้โบโบเมื่อกี้
มันบอก it's okay boy
มันบอก it's okay boy
อ๋อกูได้ยินไม่ชัด
ไม่เป็นไรเพื่อน
แล้วทำไมกูมานี่วะ
โอ้ยทำได้ดีเบสสแกนได้สวย
กูลืมเลยว่ากูเล่นตัวสแกนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ระวังเฮฟขึ้น
ショックダーツだ。
Mid mid.
มิดไป
Reyna mid.
หันไม่ทัน
A でキャリアダウン。
帰れ。
Fan fan fan. Reyna.
โอ้โหไอ้เหี้ย
残り1名。
อยู่
Rem rem last.
เอออยู่
มันอยู่ตรงเออ
เมนเมนเมน
ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหี้ย
เอเมน bro.
ไหนอะ
ตรงนี้
เขาไป
A main ตรง
ต่อ
โอ้โหไปสไกลเดียว
วิ่งไปไวกัน
A main A main ว่าไปไหนวะ A main
同じ作戦にいつまでもやられる私じゃないよ。
เอาแบบเมื่อกี้เลยป่ะให้โพด
ได้
スキャンする。
เฮ้ยมาหนึ่ง
Many.
いたぞ。
แตกเลย
実
สวย
B でキャリアダウン。
グレネードはい、グレネード展開。
リロード中。
リロード中。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเรียบร้อย
敵残り1名。
สี่ตัว
パーフェクト。
มีปืนอะไรน่าเล่นวะ
リロード。
ว่า Spectre เนี่ยเข้ามือกูที่สุดแล้วไอ้เหี้ย
อันจริงชอบเล่น Spectre ไม่เล่น Phantom น่าจะเล่นได้
ไม่ได้ Phantom กูก็ขยับจากแพนเอ้ย Spectre เป็น Phantom ยิงมา A นะ
Smoke on me. I got B fake.
เชี่ยแบบว่ะอ่านเกมแบบปีศาจ
索敵する。
มา114เฮ้ย
狩りの時間よ。
ตรงนี้นะ
影
เว้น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 
ようこそ私の世界へ。
逃げた方がいいかもね。
スパイクを設置。
มันแทน A แล้วใช่ปะ
เพื่อน
กูเป็นจอห์นวิกเลยไอ้สัตว์
Elbow, one elbow.
ไหนอยู่กูตายหาไปแล้ววะ
ในลึกก็
残り1名。
ยังอยู่ไปกู้หมดแล้วไปกู้
อ๋อถ้าจมพิษนานๆมันจะเหลือหนึ่งใช่ปะ
มันจะตาย
銃があるよ。
กูคิดว่าเริ่มมันลดถาวรเลยเว้ย
ใครมีความเป็นเดียววะ
ฝั่งนู้น
私の装備まだ何も壊れてない。すごくない？
กูไม่ได้ซื้อโดรนเลยนี่หว่า ตอนนี้น่าจะต้องมี มันน่าจะเข้า B หรือเปล่า
スキャンする。
One A, one A, one A.
排除した。
คืออะไร
Spike drop.
ตีมันเหรอ
リロード。
Defend.
Yes, on my way, sir.
Thank you, thank you.
เอา
Thanks, man.
มีกับเบส
จะมีอีกกูขอโดนก่อน
弾は死なせない。
B でキャリアダウン。敵残り1名。
เหมือนจะมี
Nice one, sir.
ไม่ยิงโดนกูล่วงเลยครับ อันตั้งแพงไอ้เหี้ย
เหี้ยแบทเทิลไอ้สัตว์เน่าเฉย
リロード。
เสือกมาเน่าตัวสุดท้ายควายโง่
気づいたことは全部報告して。次の作戦に生かすから。
อย่าบอกนะว่าลืมตีบอสโอ้ไม่ย่ำแย่
I want to pick.
บอกกูจะพี
Careful. โอ้แล้วปูทางให้มันขึ้น heaven ด้วยนะน่ะมีป่ะคน
มี
นิ่งจัดเลย
Nice, nice.
Rotate, rotate.
Nice. พ่อตัว
ไอสัตว์เอ้ย ไอมิดปะวะ
ใช่ใช่
เออ
Coming to
อยู่ในท่ออะ
อยู่นี่อยู่ตรงนี้
กูชาร์จยิงไอ้นี่พอดีแม่ง ไม่ทัน เฮ้ย
敵残り1名。あと30秒。
กูเห็นไอ้พ่อมาเห็นแล้วกูต้องเดินออกมาล่อให้มัน
Nice nice.
Yeah, sir.
一人の天才が勝敗を分かつの。つまり
Sit stiff, motherfucker.
私のおかげ。
ฮะ
เสียดิฟักเกอร์โอ้เจ็บหมดเลยนี่ว่ะ
B I think.
เฮ้ยสวยเพชร
กระเจิงอ่ะกูบอกเลยเนี่ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่อยู่ในช่องนั้น
เออเบสยิงไปยิงช็อตได้ไปเบสยิงช็อตได้ไป
ได้ได้
บินโดรนให้ได้ปะ
ได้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 
มึงบินอย่างไกล
B でキャリアダウン
ไม่ได้แล้วไม่เห็นเลย
บินอย่างไกลเห็นก็แปลก
ไม่ทันแล้ว ทันแล้วเพื่อนกูรูจะหมดแล้ว เนาะ
敵残り1名。
What the hell?
พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
กูปั่นกันเนี่ย
アタック。これくれない？ありがとう。
เบสขอหาปืนมึงทิ้งไป ขอมา ขอที่ปืน ไม่โอ้เอาปืนอื่นก็ได้ Phantom
ปืนนี้แหละ
เอ้ย Phantom ก็ได้
ไม่กูเล่นไม่ถนัดกูเล่นปืนนี้ถนัดสุด ที่จริงนะเว้ยกูยิง Phantom ไม่ได้กูยิงปืนนี้ได้
Wait, what the hell?
เสียงดังครับ
มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห two mid two mid
Two mid, two mid.
แบงค์กลับมาแล้วโอ้โห
Gay! Oh my god, gay!
โอ้ my god เกย
Sets on A, sets on A.
มึงไปหารหัสรอเลย
ทำไมอ่ะ
残り1名。中央でキャリアダウン。
ไม่รู้ว่ารหัสไอ
タレット展開
แล้วตอนนี้
นั่นแหละนั่นแหละคือประเด็นคือไหมครับ
พี่อาร์ตเขากดอยู่ดิ ไอ้แบงค์ทักไว้ขอทักไว้ขอดิทักไว้ขอพี่อาร์ตดิ พี่อาร์ตกดอยู่
グレネード展開。
ลองทักไว้ขอดูดิเนี่ย
俺の情報をもとに動け。敵に移動の隙を与えるな。
You have skin, Chris? Phantom.
เอ้ากูมาทางเดียวกับมึงทำไมวะเนี่ย
Oh, thank you.
เยอะไหม
ไม่ทันแล้ว
เออไม่ชอบเหรอออกไปดิ
ไม่ drop ให้กูด้วยใจร้ายสัตว์
ใครอ่ะเอาอะไรอ่ะ
ไม่คิวจอยอะ
อ้าวไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาสแกนเหี้ยโคตรเท่เลย
ไอ้เหี้ยโอ้โหปวดหัวเลยว่ะ
Maybe.
กูโคตรยอมแพ้เลยนะว่ะ
มึงสามารถชิงให้มันกลับมาติดที่อีกฝั่งได้อะ
กูกดยอมแพ้เลยนะว่ะ
逃げた方がいいかもね。
ตัวระเบิดแตกอีกนี่คิวจอยตัวนี้
Holy fuck.
仲間は死なせない。
敵残り1名。 B でキャリアダウン。
Nice! Oh my god.
ฮะ
มึงเล่นรหัสตัวเองหรือว่าอะไร
ใช่รหัสกูซิลไง
彼らの罪の重さを
แต่เดี๋ยวถ้ากู
思い知らせてやりましょう。
ให้กู drop อะไรเปล่ากูมี8,000
ไม่ตายดิ
ไม่ตายก็เมื่อกี้กูก็บูทแบบเท่ๆอะไร
พี่อาร์แกบอกเล่นอยู่
มึงพิมพ์ตอบไปดิไหนบอกหมด passion ไง
เอาไอ้เหี้ยขี้เกียจแขวะแก
ไอ้เหี้ยกูแขวะแก <laughs> แขวะแกไปแล้วด้วยกูแขวะในกระซิบอะ แขวะแต่กูเปลี่ยนรหัสออกมาไม่รู้ว่าเขาตอบว่าอะไร
เอาไอ้เบสมันเล่นอย่างงี้พี่อาร์แกไม่รู้หรอว่ามึงมาเล่นอะ
ก็รู้
เพราะว่าเล่นไก่เบสก่อนหน้านี้มันก็ต้องเล่นไอ้ช่วงตอนเย็นที่มึงบอกอะไรนั่น
เข้ามาแล้วเบส
เล่นอยู่
แฟน
เอารหัสมาโลจากไหนดีวะเนี่ย
Back it up.
A でキャリアダウン。敵残り1名。
อยู่นี่อ้าวขึ้นด้วย
อ้าวเห็นใน map อยู่ตรงนี้
ซ้ายอยู่ซ้ายแบบมึงหลอนแล้ว
เหี้ย
前半最終ラウンド。
อ้าว
クレジットとアビリティ腐らせないようにね。
ซื้อทุกอย่างที่มันแพงๆเลยแล้วกันเกาะซื้อได้3 รอบแล้ววะ
ที่มึงจะขายมึงจะซื้อปืนที่อะไรดอกทิ้งไว้ก็ได้
อ้าวจริงเหรอ
ก็ตังค์รวยขนาดนี้
Someone drop thank you.
กู drop ไปทุกอย่างแล้วเพื่อน มองไม่ได้นะ
私は全ての場所に
กูลืมไปเนี่ย
เข้าอย่างเข้าไหน
ไม่เข้าเข้าน่าจะเข้าบี
中央でキャリアダウン。
โคตรหลังไอ้โคตร
Holy fuck.
มาไงวะนะ
敵残り1名。
カウントダウン開始。
บอมอยู่ไหน
อยู่มิดตกอยู่ตรงมิด
Lasin, where?
ลาซีน
最後の一人だ。
โอเค
Very very low. Very very low he is.
スパイクを設置。
爆弾起動。
Nice try, sir. Nice try.
ไอสัตว์เซนส์กูดีมากเลยนะเว้ย เหี้ย
แต่ดีไม่พอ
攻守を交代。
ไม่เซนส์ดีแต่ยิงไม่ได้
ยังอ่อนหัดจ้ะ
เออช่วยเหอะใครจะไปรู้ว่ามันอยู่นี่เอ้ยใครจะไปคิดว่ามันยิงคมขนาดนี้1 เมตรเข้าหู
รอแป๊บ เดี๋ยวดูกูจะยิงธนูกลับมาที่เดิมให้ดู
เพื่อเหี้ยอะไรวะ
กูทำได้นะเว้ย มึงรอดูเลย
ทำได้กูไม่เกี่ยงแต่ทำเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
Play slow.
No มีคำนั้น
Play slow is
Rush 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 A.
ไปลองสโมกเลยละกันในควาย
ช่วยเถอะ ช่วยเถอะครับช่วยเถอะครับ
เออเขาเปิดกดผิดอ่ะ
ไม่มีโพดเชื่อกู ออกไปเลยพีคพีคเข้าไปหันขวาแล้วยิง โอ้เจ็บ
B でキャリアダウン。
skill อะไรวะ
ยังไงอะ
โอ้ยเฮียเอาทำอะไรกันอยู่อะพวกมึงอะ
มันคืออะไรอ่ะ
แม่งเอ้ยมันคือระเบิดเพื่อน
เออกูรู้
เฮ้ยนัด
解除完了。
ของแม่ง ฮะ
最後の一人だ。
อยู่หน้าบีสองตัว
กินวะเนี่ยโรตีอ่ะ
あと30秒。残り1名。
ต้องเลือกไอ้เหี้ย
เจออะไรเห็นปะ
มันอ้อมขวามึงอยู่อะ
Oh my fucking god, man, you're so good.
เท่เกินไอ้หนุ่มคนนี้ ว้าวระเบิดตัวเองตาย
実力とテクノロジーの差で圧倒していこう。
จะเป็นอะไรที่โคตรโง่เลย เฮ้ยซื้อทำไมเนี่ย
กูเท่แต่ไอ้กูว่ามี
Ares, you wanna jump? I can wall you here.
気をつけて。
No.
Okay.
ตรงนี้เป็นปมใช่ไหม
ก็บอกไปดิเฮียตรงนี้กูโดดไม่ได้ควายไม่ได้เปลี่ยนปุ่ม
รอกูคอมดีก่อนนะเดี๋ยวกูเปลี่ยนปุ่มมาเจอกัน
โดดโดดเลยวะ
มันจะวอลตรงนี้ไปถ้าอ๋อเบนไม่เคยดูหรอ
Rena pay, Rena pay.
เจ็บมาก
One, tag one.
อะไรวันแท็กวันเลยวะแล้วกูบอกให้มึงแล้วนะ
ขึ้นไม่ได้
ไปดิไปขึ้นไป
爆弾行くよ。
โอ้โหเย็ดแม่เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
Holy fuck. My bad.
A でキャリアダウン。
จะเอาบอมให้เวส
เดี๋ยวรอบไปดิวิ่งออกไปวิ่งออกไป
เฮ้ยเอาว่ะยืนตรงกันเฉยเขาลงชาติไป
スパイク確保。
สไปอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะไปเล่นไหม
敵を確認。
จะไปเล่นไหมจะไปเล่นไหม
One city one city
พัดลมมัน
Heaven and screen.
One heaven one heaven.
敵残り1
Last heaven, last heaven, last heaven.
heaven.
Heaven, heaven, heaven.
มันเจ็บมาก
Nice up, bro. Oh my god.
Heaven.
เธอมีเพื่อนที่เล่นวาโล
逃げたところを狙い撃ち。
มีเพื่อนที่เล่นวาโล
楽勝でしょ。
เดี๋ยวเขาจะหารหัสไปเล่นกับไอเบสแรงเขาเล่นกับมันไปได้อยู่แรงไหนไอยเออพี่เธอมีรหัสอยู่บอลปะเออขอจากพี่เธอก็ได้
さあ一暴れ。
เออ
ระวังมันปามีดเด้อ
อาจารย์โม้ให้แล้วเฮเว่นอ่ะ
โอ้ยเฮียเอเลสกูโดนเอเลสดักสัตว์
ตายเฉย
เบเจอร์สายเจอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูโดน
Elbow, elbow.
สวยเพื่อนอุ้ย
โอ้แม่งเลยยิงไป120ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ nice nice
敵残り1名
Heaven heaven ว้าว nice cut boy.
Bro, chill, bro, chill, okay?
โอเคโอเค
マッチポイント。
これで終わりにするぞ。
ในใจแม่งคงแบบเชี่ยเชี่ย ไปบีบ้างปะบีมันเข้ายากกว่าใช่ปะ
มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ได้ยากขนาดนั้น
索敵する
มาหนึ่ง
ไอ้เชี่ยนี่จะอยู่ทุกที่เลยเหรอ
死角などない。
Sage wall. โอเค
ショックダーツだ。
ไอ้เบสไอ้เวน
อะไรอ่ะ
ยิง skill ใส่กู
ใช่อ่ะ
เออมันติด wall ไงแล้วมึงมันชิ่งมาโดนกูเต็ม
กูว่าแล้วหลังไอ้เหี้ย sense กูดีมากเลยด้วยไอ้สัตว์
リロード。
Can you kill him and revive?
索敵する。
レイナ
Nice.
ドローン展開。
Be careful, be careful.
まだ終わりじゃない。
What the fuck?
กูโดนต่อเลย
最後の一人だ。
โอ้ ย
命中だ。
โลไอ้สัสอาเบส
Behind you many.
เออมีอีกเบสเบสเบสมีอีกเบสเบสมีอีก
มีอีกเหรอ
Nice try, nice try, bro. Nice try.
ไอ้เชี่ยกูนึกว่ามันอยู่ขวาสองตัวเว้ย
ฟังเสียงดีๆดิ
油断は禁物です。足をすくわれますよ。
เอาไม่กูต้อง
มาแล้ว
ตอนนี้น่าจะตาสุดท้ายแล้วว่ะ
これがいる。感謝する。
ไอ้
เธอมันไม่เล่นแล้วหรือว่าอะไรวะ
แบงค์ได้รหัสปะ
ได้ได้
สวยเพื่อน
ไอ้เชี่ยปาล์มมัน
行くぞ。
ไม่เล่นวาโลก็มานั่งเก็บอัลเลทใหม่อีก
มันเล่นแต่เทลไม่ใช่เหรอเห็นมันเล่นแต่
แต่เทล
スキャンする。
เอ็มขึ้นโกแล้วเหรอ
ใกล้แล้ว
เฮ้ยตานี้ไม่อยู่อ่ะ ให้กูเข้าก่อนปะกูโดนไป กูโดนไปนะ
視界を塞ぐ。
มาโยน
リロード。
โอ้โหแล้วกูโยนสไปไว้กลางโลกสัตว์เลย
Careful of him, careful of him. Viper.
スパイク確保。さあ行け。
เออว่าแปลกวะ
แตกเขาผิดพลาด
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่
ไปเอก็ได้นะ
หลังเข้ากูอีก
เห็นปะ
ท่อน้ำท่อน้ำเจอแน่ตัวนึง
เออภาษา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้
アタック側スポーンキャリアダウン。
あと30秒。
เอฟ
最後の一人だ。A で
ตอนมึงวิ่งอ่ะปืนมันโผล่ไป
ไม่จริงเลย ผมฟัง
รหัสที่ทุกคนจำได้ขึ้นสมอง
อ่ะไม่ถูก
หวาเจอ
เอาใหม่
敵残り1名。あと10秒。
ไม่
スパイクを確保。
โอเค
ว้าว nice
Easy boys, easy boys.
GG guys.
進むのです。
ไปว่ะไอ้เหี้ยพอเข้าด่านตีพวกกู